อาจารย์ใหม่ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กาญจน์กมล สุวิทยารัตน์ค่ะ สอนอยู่ในคณะครุศาสตร์นะคะวิชาที่สอนก็จะเป็นจิตวิทยาสำหรับครู เป็นวิชาพฤติกรรมมนุษย์กับการพัฒนาตน เป็นวิชาคุณธรรมจริยธรรมค่ะ 17 ปีนะคะ ค่ะ ในโอกาสที่เกษียณอายุราชการนะคะ ก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยนะคะ ขอบคุณผู้ร่วมงานนะคะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ทำให้การทำงานในมหาวิทยาลัยในช่วงที่ผ่านมามีความสุข แล้วก็คิดว่าสามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถในการทำงานในมหาวิทยาลัย แล้วก็ภูมิใจมากๆที่มาเป็นส่วนหนึ่งของเลือดสี แดงขาวนะคะ แล้วก็เป็นคนของพระราชาข้าของแผ่นดิน อันนี้คือเป็นความภาคภูมิใจมากๆในชีวิตเลยค่ะ หลังจากวันนี้ไปก็จะ มีชีวิตที่เป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ แต่ก็ คิดว่าจะติดตามข่าวคราวของมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็คิดว่าจะคิดถึงแล้วก็ยังระลึกถึง มหาวิทยาลัยแห่งนี้เสมอนะคะ ขอให้ทั้งลูกศิษย์ที่ ได้เรียนกับอาจารย์ไหมนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะแล้วก็ทุกคนมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็ใช้ศักยภาพ ของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ในการ พัฒนาตนเอง พัฒนามหาวิทยาลัย แล้วก็พัฒนาสังคม จะ ส่งกำลังใจแล้วก็คิดถึงมหาวิทยาลัย ตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ